สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดนะครับ ของนายปานนะครับบรรยากาศนะครับชาวต่างชาติ เยอะแยะไปหมดนะครับ เล่นน้ำทะเลนะครับ ฝากไว้ด้วย หาดท้องนายปานน้อยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้อยู่บนเรือนะครับ ขึ้นมาแล้ว อันนี้ผู้โดยสารที่กำลังจะขึ้นเรือนะครับวันนี้ เรากำลังจะไปจากเกาะพงันนะครับ มุ่งหน้าไปที่สุราษฎร์ธานีนะครับ บรรยากาศในเรือครับ เยอะมากนะครับ บรรยากาศในเรือนะครับ บนเรือก็จะมีพนักงานต้อนรับนะครับ นะครับ มาข้างบนแล้วนะครับ ชั้นบนนะฮะดาดฟ้าเรือ ก็จะ สวยงามนะครับ บรรยากาศบนเรือนะครับ ฮะ นี่ครับ
ส่งท้ายกับบรรยากาศบนเรือสวยๆนะครับ ที่เกาะพงันนี้ต้องบอกไว้เลยว่ายังคงความสวยงามนะครับ กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะแยะมากมายนะครับ อาหารก็อร่อยนะครับ ร้านซีฟู้ดชื่อดังอยู่ในเกาะพงันนี้บอกเลยว่าสดสะอาดอร่อยจริงๆนะครับ ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปกับนายกอล์ฟพาเลาะครับ สวัสดีครับ